แสดงว่าตามเวชระเบียนหรือหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยตอนส่งตัวออกมาจากเรือนจำเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นไปตามกฎกระทรวงว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวคืออาการหนักจนสถานพยาบาลของเรือนจำรักษาไม่ได้จำเป็นต้องส่งตัวรักษาข้างนอก
ครับ
นะครับถ้าเกิดตรงนี้ ไม่ป่วยเลยหรือป่วยน้อยมาก
ครับ
นะครับโรงพยาบาลของเรือนจำรักษาได้เนี่ย นะครับ แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ของเรือนจำคงต้องมี ต้องมีโดนด้วย
ครับ
แสดงว่าปัญหาในตอนส่งออกมาเนี่ยคือคิดว่ามีอาการที่ต้องมารักษาข้างนอกจริง แต่ว่าพอรักษาไปแล้วเนี่ยอาการทุเลาแล้ว
ครับ
ไม่ส่งกลับ นะครับถ้าว่ากันตามที่แพทยสภาเขาได้ แถลงวันนี้ไป
ครับ
นะครับแล้วก็มีแพทย์เพราะทั้งสามคนเป็นแพทย์ของชั้นสิบสี่ทั้งหมดเลย ถูกไหมครับ ประเด็นที่ตามมาคือว่าคือต้องเข้าใจว่าว่าที่แถลงไปเนี่ยนะครับยังไม่มีผลนะ
ครับ
เป็นแค่ว่า คณะกรรมการแพทยสภารับ เรื่องจากอนุที่สอบมาแล้วแล้วมีมติว่ายังไง
ครับ
ที่ว่ามีการพักงานหนึ่งคนมีอีกสองคน เอ่อโทษทีตักเตือนหนึ่งคน นะครับพักใบอนุญาตสองคนเนี่ย
ครับ
เป็นการเสนอต่อชุดใหญ่ ที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน
ครับ
ให้เห็นชอบ อีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าข้อสำคัญของวันนี้เนี่ย มันคือเรื่องของคุณทักษิณอาการป่วยเนี่ย
ครับ
ถึงขนาดส่งกลับเรือนจำไม่ได้
อ้อ
หรือไม่
อืม
นะครับถ้าดูจากใน เอกสารที่ออกมาเนี่ยนะครับก็บอกว่าที่ลงโทษแพทย์ทั้งสามคนเพราะว่าให้
ครับ
ข้อมูลไม่ตรงกับความจริง ที่ว่าไม่วิกฤตเนี่ยเป็นการแถลงเพิ่ม
ครับ
ผมดูในเอกสารแถลงข่าวไม่มีคำว่าไม่วิกฤต นะครับใช่ไหม
แถลงเพิ่มครับ
ที่บอกว่า
คุณหมอ
ไม่มีหลักฐานว่าวิกฤตจริง ก็แปลว่า ไม่มีหลักฐานว่าส่งกลับเรือนจำไม่ได้ เพราะว่าการออกมารักษาตัวนอกเรือนจำเนี่ยถ้าว่าตามกฎกระทรวงนะครับ คือ รักษาตัวในสถานพยาบาลของเรือนจำไม่ได้
ครับ
อาการจะไม่ทุเลาหรือเป็นโรคเฉพาะทางที่บุคลากรทางการแพทย์ของเรือนจำไม่มีจึงจำเป็นต้องมารักษาข้างนอกเมื่อรักษาจนอาการทุเลาแล้วก็ต้องส่งกลับไปที่สถานพยาบาลของเรือนจำ
ครับ
การที่แพทยสภาท่านแถลงแบบนี้มาก็แปลว่าท่านเห็นข้อเท็จจริง จากหลักฐานทางการแพทย์ นะครับว่าเอ๊ะอาการเนี่ยทุเลาแล้วไม่วิกฤตแล้ว
ครับ
ทำไมไม่ส่งกลับ หรือทำไมให้ความเห็นว่าไม่ต้องส่งกลับ นะครับทีเนี้ย เราต้องรอฟังกันต่อไปนะครับว่าเมื่อเข้าไปสู่คณะกรรมการชุดใหญ่ จะมีมติอย่างไรแต่ผมเรียนว่ามติของชุดใหญ่เนี่ยนะครับไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้นะ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
อย่างมากคือเอ๊ะไปสอบเพิ่มอะไรอาจจะเป็นไปได้ แล้วก็สำคัญคือจะลงโทษแพทย์อย่างไร
ครับ
ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการลงโทษแพทย์ ที่มีการกล่าวหากันเนี่ย ว่าไม่เป็นไปตามจริยธรรมทางการแพทย์
ครับ
ในเรื่องชั้นสิบสี่ นะครับ วันนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่นี่คือข้อเท็จจริงครับที่ทางแพทยสภาบอกว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าวิกฤตเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันก็จะไปโยงกับวันที่สิบสาม นะครับไม่ว่า เรื่องจากแพทยสภาวันนี้เข้าไปกรรมการชุดใหญ่ ที่มีรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นประธานจะได้ผลยังไงเนี่ยแต่ข้อเท็จจริงเดียวกันเนี้ย ก็คือข้อเท็จจริงที่ต้องไปแสดงต่อศาลฎีกาแผนก คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
โอ้ ครับอาจารย์
อันเดียวกัน
ครับ
นะครับคือต้องเข้าใจนะครับว่าที่ศาลฎีกาท่านมีคำสั่งไต่สวนเนี่ย บางท่านก็ไม่เข้าใจบอกว่านี่เอ๊ะศาลมาตั้งคดีเองได้ยังไงไม่มีใครฟ้องร้อง
อืม
ความจริงไม่นี่ไม่ใช่คดีใหม่
ครับ
นะครับไปอ่านดูที่แรกผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้อ่านดูถึงเข้าใจ
ครับ
ศาลท่านบอกว่า มีเหตุอันควรเชื่อ ได้ว่าอาจจะมีการไม่เป็นไปตามหมายจำคุก ที่ศาลได้สั่งให้กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการจำคุก
ครับ
เพราะจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏอันนี้ผมขยายเองนะครับ
ครับ
ว่า ตลอดเวลาหกเดือน คือคุณทักษิณเนี่ยโดนโทษจำคุกแปดปี นะครับได้รับการลดโทษเหลือหนึ่งปีแล้วพักโทษเพราะเหตุที่ว่า สูงวัยคือเจ็ดสิบปีแล้วก็เหลือหกเดือน หกเดือนนี้ก็ต้องมีการจำคุก
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าหกเดือนที่คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจำ เหตุผลก็มีประการเดียว เพราะกฎกระทรวง ว่าได้การส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวข้างนอกเรือนจำปีสองห้าหกสาม
ครับ
ระบุให้อำนาจกับราชทัณฑ์ไว้ ว่าถ้าป่วยถึงขนาดที่รักษาตัวในสถานพยาบาลของเรือนจำอาการจะไม่ทุเลาหรือมีโรคเฉพาะทางที่บุคลากรทางแพทย์ของเรือนจำไม่มี ก็สามารถส่งตัวมารักษาข้างนอกได้
ครับ
ทีนี้ก็แปลว่าอะไรครับถ้าอาการทุเลาหรือโรคเฉพาะทางหายแล้ว
ต้องส่งกลับ
ก็ส่งกลับ นั้นการที่แพทยสภาก็บอกไม่วิกฤต ไม่ปรากฏหลักฐานวิกฤตเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับ
ครับ
เหตุผลของการที่ไม่ส่งกลับ ถ้าไม่มีขึ้นมา ก็แปลว่าไม่ทำตามคำสั่งศาล
ครับ
เมื่อไม่ทำตามหมายหมายจำคุกของศาล ก็จะแปลว่าเท่ากับไม่ได้จำคุก หรือจำคุกไม่ครบ
เออ ยังไงต่อครับอาจารย์
ไอ้ตรงนี้แหละครับยังไงต่อ
ครับ
ผมเรียนว่าคำสั่งของคำที่ศาลฎีกาท่านมีคำสั่งออกมาท่านบอกงี้นะครับ ศาลจึงเห็นควรไต่สวน และมีคำสั่งต่อไป ไอ้มีคำสั่งต่อไปนี่ยังไง ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่แพทยสภาท่านแถลงมา
ครับ
คำสั่งต่อไปเนี่ยศาลท่านจะสั่งยังไงตรงนี้ครับ
รอฟังเหรออาจารย์
ใช่ครับ
ครับ โอ้
แต่ว่าสิบสามกุมมิถุนายนนี้เป็นรอบแรก
ครับ
นะครับท่าน เ, เรียกตัวแค่ทางกรมราชทัณฑ์ ก็จะมีตอนส่งตัวออกมาเนี่ยคือผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
ซึ่งมีอำนาจตามกฎกระทรวงเนี่ยถ้าอนุญาตให้รักษาตัวข้างนอกไม่เกินสามสิบวันเนี่ยก็ผบ.ทุกเรือนจำมีอำนาจเอง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับกฎกระทรวงนี้ให้อำนาจกับกับผบ.เรือนจำเนี่ยมาก
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เอาตัวผู้ต้องขังนะครับโดยเฉพาะยิ่งนักโทษเด็ดขาดออกมาข้างนอกเนี่ย ต้องไปขออำนาจศาลนะครับตามวิธีพิจารณาความอาญา
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าหากเกินสามสิบวันเนี่ย จะเป็นอำนาจของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับทีเนี้ย เอ่อผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็ต้องมาแจ้งต่อศาลว่าที่ส่งตัวมาข้างนอกเป็นเพราะมีอาการที่สถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพรักษาไม่ได้ ต้องส่งมารักษาตัวข้างนอก
ครับ ครับ
หรือมีโรคเฉพาะทางที่ผู้เชี่ยวชาญ
อา
หรืออุปกรณ์ไม่มี
ครับ
แล้วก็อาการนี้ก็มีตลอดสามสิบวันแรก จึงส่งกลับไม่ได้ ครบสามสิบวันผบ.เรือนจำพิเศษก็หลุด ถ้ามีหลักฐานครบถึงขนาดนั้นแต่นี้ ไอ้วันที่เดือนที่สองเป็นต้นไปเนี่ยอำนาจ อนุญาตเนี่ยเป็นของอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ครับ
ตลอดห้าเดือนเนี่ย นะครับทางเดียวที่อธิบดีจะบอกกับศาล ว่าไม่ใช่ไม่ปฏิบัติตามหมายจำคุก ปฏิบัติตามหมายจำคุกนั่นแหละแต่ด้วยเหตุยกเว้นคือป่วย ถึงขนาดสถานพยาบาลเรือนจำรักษาไม่ได้
ครับ
จึงต้องส่งออกมาข้างนอกและไม่ส่งกลับอยู่จนครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็เพราะอาการไม่ทุเลาลง
อืม
เป็นทางเดียวนะครับที่
ครับ
ที่ทาง อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะตอบคำถาม
ได้
ของศาลได้ว่าทำไมถึงไม่ทำตามหมายจำคุก
ครับ อา
ทีนี้พอแพทยสภาท่าน มีความเห็นเช่นนี้แล้วเนี่ย มันก็หนักนะครับสำหรับทางกรมราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมฟังดูรายละเอียดก็ไม่มีนะฮะ ว่าที่ว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าอาการป่วยวิกฤตแค่ไหนเนี่ยท่านหมายถึงช่วงไหน คือเรายังไม่เห็นรายละเอียด หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยท่านเริ่มเมื่อไหร่ครับที่บอกว่าไม่ปรากฏหลักฐานเนี่ย
ครับ อืม
เพราะดูจากแพทย์ที่ท่านมีมติจะลงโทษเนี่ยไม่มีแพทย์ของ เรือนจำเลย
ครับ
ก็แปลว่าตอนส่งมาเนี่ย มีเหตุผลในการส่งออกมาจริง
อืม
ว่าสถานพยาบาลเรือนจำรักษาไม่ได้จริง
อืม
แต่ตอนที่มาข้างนอกแล้วเนี่ยรักษาแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนไหนครับที่ถึงจุดที่เรียกว่า เอาละ เออ ต้องส่งกลับ
อ้อ
แต่ไม่ส่ง
อ้อ
ไอ้ตรงเนี้ย มันอยู่ในช่วงเวลาไหนในหกเดือนนี้
ครับ
เราไม่ทราบเลย
อา เดี๋ยวคงได้เห็นกันนะอาจารย์
ครับทีนี้ทีนี้ประเด็นก็อยู่นี้นะครับคือผมเรียนว่า
ก็ ครับ อืม
เอ่อพูดกลางๆนะครับ ต้องเข้าใจว่าบางทีมันแบบนี้นะ คือป่วยเหมือนที่คุณแพทองธารพูดอ่ะ คุณทักษิณเนี่ยป่วย แต่การป่วยเนี่ยขนาดไหน ป่วยเนี่ยไม่มีข้อสงสัยนะเพราะว่าคนก็ต้องยิ่งคนอายุเจ็ดสิบผู้สูงวัยต้องมีอาการป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
อยู่แล้วนะครับแต่ว่าป่วยขนาด ต้องรักษาตัวข้างนอกตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่นี่คือประเด็น
ครับ
นะครับเพราะนี้บางทีเนี่ยบางเรื่องนี่มันชัดเจนนะคุณเก่ง
ครับ
โอ้โหในป่วยขนาดนี้เนี่ย ยังไงก็เรือนจำรักษาไม่ได้
อืม
หรือป่วยแค่นี้เหรอ
ครับ
ส่งกลับได้แล้ว แต่ผมเรื่องเรื่องนี้มันอาจจะออกมาแบบ ไม่ชัดเจน
ครับ
มันเอ๊ะขนาดนี้มัน เหมือนกับบางทีเราป่วย
อ้อ
จะแอดมิดดีไหมก้ำกึ่ง จะกลับบ้านหรือยังหมอก็เราให้เรากลับได้แล้วหมอบอกอยู่ต่อคืนไหมอะไรมันจะมีมันจะมีประมาณอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
แต่พอดีอันนี้มันไม่ใช่แค่ไม่กี่วันไงมันร้อยแปดสิบวัน
อ้อ นานมากนะอาจารย์ครับครับ
มันนานมากนะ
อาจารย์ผมถามเป็นในทางการเมืองนะ
ครับ
ก็บางคนผมถามแบบชาวบ้านนะ ถ้าสมมุติว่าออกมาว่าเหมือนติดไม่ครบเนี่ย คุกเนี่ย ชาวบ้านเขาถามกันเนี่ย หมายความว่าเราก็ต้องรอฟังศาลท่านอย่างเดียวถูกไหมฮะ ว่ากระบวนการต่อไปคืออะไร
มีสองอัน
ครับ
อันที่หนึ่งคือข้อเท็จจริงเนี่ย นะครับว่าอาการ ทุเลาแล้ว
ครับ
จน การอยู่นอกเรือนจำต่อไปเนี่ย <coughs> ไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันเมื่อไหร่
อืม
ไอตอนส่งออกมาเนี่ยก็เชื่อมีอาการต้องส่งออกมาจริง แต่ อาการทุเลาแล้วดีขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
จนสถานพยาบาลเรือนจำดูแลได้แล้วเนี่ยมันคือช่วงไหนอะ
อืม อืม อืม
แล้วที่เหลือคือขาดไปใช่ไหม
ครับ
แล้วตรงนี้แหละครับก็จะมีคำสั่ง
อืม
ของศาลออกมา
ครับ
ซึ่งไม่ทราบแล้วศาลท่านจะสั่ง อย่างไร
อืม
นะครับบางคนก็คิดไปแล้วว่า ถ้า ไม่มีเหตุ
อา
นะครับที่ไม่ส่งกลับ
ครับ
ก็แปลว่านี่เท่ากับไม่ทำตามหมายจำคุก
อืม
เมื่อไม่ทำตามหมายจำคุกก็แปลว่าไม่ได้จำคุก
อืม
ดังนั้นก็ต้อง จำคุก กลับมาจำคุก
ครับ
ขาดกี่เดือนก็เท่านั้นเดือน อันนี้บางท่านก็ว่าไปไกลขนาดนี้
เออๆ หรือไม่นะอาจารย์ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่ทราบ
ครับ
คืออาจจะออกมาอีกทางก็ได้ว่า คุณทักษิณเนี่ยก็เรียกว่า ก็โดยสุจริตใจ เมื่อหมอเนี่ยบอกว่ายังกลับเรือนจำไม่ได้ก็ ก็ไม่กลับ
ครับ
เพราะหมอบอก
อืม
เลยเชื่อหมอ
ครับ
อ่าอันนี้อาจจะออกมาในทางที่ทั้งนั้นแล้วคุณทักษิณก็เป็นผู้ที่สุจริต
อา
เอ่อเหมือนกับบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเพราะนี่เป็นเรื่องแพทย์ล้วน
ครับ ก็ได้
ๆก็ดังนั้นก็ถือว่าจบไปแล้ว
ครับ
แต่อันเนี้ยนะครับผมเรียนว่า ก่อนอื่นใดต้องรอฟัง การไต่สวนออกมาแต่ว่าเรื่องของข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เรารู้แล้ว
ครับ ครับ อาจารย์เพิ่ม
ว่าจากทางการแพทย์
ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาในทางอย่างเงี้ย คือไม่ขนาดวิกฤต
ครับ อาจารย์เพิ่มเติมก่อนที่จะไปเรื่อง เรื่องกกต.เรื่องสวนะครับ วันนี้อดีตนายกทักษิณไปขอศาลออกนอกประเทศเหมือนกัน อ่า เหตุผลในการให้ศาลนะ ตอนแรกผมอ่านเนี่ยยังเป็นรายงานข่าว แต่ล่าสุดก็มีการยืนยันจากทนายความส่วนตัวนะอาจารย์ บอกว่าขอออกนอกประเทศไปประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อเจรจาภาษีกับทรัมป์นะอาจารย์ นี่คือคำยืนยันออกมาแล้วนะอาจารย์ จังหวะแบบนี้กับสถานการณ์ทางการเมืองที่อาจารย์พูดมาเกี่ยวกับเรื่องของแพทยสภาเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้ไหมฮะอาจารย์
คือตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยก็ ขอออกนอกประเทศมาหลายครั้ง
ครับ
ศาลก็มีทั้งให้แล้วก็ไม่ให้
อืม
แล้วแต่กรณีไป นะครับส่วนครั้งนี้ศาลท่านให้หรือยังผมไม่ทราบนะ
อ่าเดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานเช็คเพราะว่ายังไม่เห็นเห็นแต่ตอนไปขอ
ไม่ทราบ พอดีเรื่องเนี้ยคนก็มองไปในทางว่าเอ๊ะมันวันเดียวกันเลยไง
ครับ
หรือพ้องกัน
อืม
กับ ศาลฎีกาท่านจะมีคำสั่ง
ครับ
ท่านจะไต่สวนและมีคำสั่ง
อืม
นะครับ
ก็
คนก็เหมือนกับว่า ใช่หรือเปล่า
อา
เตรียมการไหมอะไรเงี้ยนะครับผมเรียนว่า
ครับ
อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสิน
อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณเนี่ยได้รับการประกันตัวบนเงื่อนไขว่าห้ามออกนอกประเทศถ้าออกเมื่อไหร่มีความจำเป็นก็มาขอศาลเป็นเรื่องๆไป
ครับ ครับ อ๋อ
พอดีมันพ้องกันเนี่ย
ครับ
พอพ้องกันคนก็จับมาเกี่ยวกันเลย
อ๋อ ผมเนี่ยอาจารย์จับมาเกี่ยวนะ นักข่าวนะอาจารย์อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
คือนี่แสดงว่า
อืม
ไปเจอประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อา
เลยใช่ไหม
ไม่รู้สิอาจารย์ไม่มีข่าวว่านัดได้แล้วหรือนัดไม่ได้ฮะ
มีสองประเด็นนะครับหนึ่งคือนัดได้แล้ว
ครับ
สองก็ทรัมป์ก็ให้คุณทักษิณเข้าพบเองเลย
อืม
หรือยังไงอันนี้ก็
ครับ
ไม่ทราบไม่มีข่าวมา
ครับ
จากทางฝั่งอเมริกาหรือข่าวมาเลยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาล
ครับ
การไปพบเนี่ยเป็นพบเป็นทางการหรือนอกรอบหรือยังไงเนี่ยมันไม่ทราบเลยแต่วันนี้เนี่ยทราบว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
ไปศาลด้วย
อืม
ก็รู้เลยว่าการออกนอกประเทศคราวนี้น่าจะเป็นความเมือง
ครับ
เพียงแต่คุณทักษิณไปในฐานะอะไร
อา
แล้วตอนนั้นทำให้พบเองเลยไหม
ครับ
นัดได้แล้วใช่ไหมอะไรพวกนี้เราไม่ทราบเลย
ครับ
ก็ก็ผมว่าศาลก็คงจะถามแบบผมเนี่ยละมั้ง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอ่ะ
ก่อนจะมีคำสั่ง
เดี๋ยวระหว่างนี้ถ้ามีข่าวแทรกเข้ามาเดี๋ยวอาจจะได้อัปเดตกันนะอาจารย์ว่าว่าขอศาลศาลท่านว่ายังไงนะครับ
ครับ ครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.